ขี่ผ่านแล้วเอาเอาโทรศัพท์จ่อท่อเขาหรือไงเนี่ย
โอ้ โอ้หนุ่มฟิวมี่จะเล่นอะใครอะ
เป็นยังไง
ใครจะเข้ามาเล่นนี่
ผมเดี๋ยวไม่นึงรอไม่นึง
ฟิวเหรอฟิวเข้ามาแบ่งดิหกแปดสองเจ็ดเจ็ดศูนย์
มันนึงโหลดเอาอีอยู่
โอ้ตายแล้วหมดลาวีกูจะเชื่อมึงได้ไหมเนี่ยตายแล้ว
เอาวันนั้นเอ็มเอ็กบอกให้ผมลบเกม
บอกให้ลบเกมนี่เล่นกากเกินน่ะศูนย์ตายสิบห้ามันเอามาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่หรอก
ระหว่างไม่เล่นระหว่างไม่เอาแล้วลบเกมดีกว่า
เอาเอาไปเถอะเอาไปเถอะใกล้มันแบกได้
ใช่เหรอ
เออ
เอ้ครับไปเอา
เอาแล้วค่าไฟมาแล้วค่าไฟกูมาแล้ว
ถึงห้าศูนย์ห้าที่ทำไปยังจำอยู่
โอ้ค่าไฟกู
เออนั่นแหละ
โอ้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหมี
สามสิบแปดบาท
คะแนนคะแนนการเล่นไม่ถึง ห้าจุดศูนย์ น่ะตอนจบเกมอ่ะคะแนน
โอ้
คืออะไรคืออะไร
คะแนนไม่ถึง ห้าจุดศูนย์ นะ
เขาเรียกเขาเรียกเอาหานะเอ็มแม็ก
เกมต่ำกว่าบัตรอ่ะเกมการเล่นต่ำกว่าบัตรอะไรเงี้ย
อย่าอย่าไม่ใช่เอ็มเอ็กเอ็มเอ็ก
มี stream ย้อนหลังครับอย่าไปเชื่อได้ไงดูดูเกมล่าสุดที่ให้โก้ลบเกมนะดูได้เลย
อย่าอย่าไปดูอย่าไปดูเถอะ
ดูดูดู
ดูดูไปเปิดดู
ดูดูดูมันสนุกดี
ไปเปิดดูไอ้โก้เปิดกล้องลบเกมให้ดูได้อ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปดู
บอกให้เล่นแบบ
โอ้
ดีหรอก
ใช่มันใช่มันใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่มันไอ้คาสันนี่หว่าคาสัน
เออ
เอ้ยโว้เอาผมไปเลยท่านนะ
โอ้ โอ้ยไม่ใช่ว่ะไอ้คาสันเรียกกินนั่นแหละที่ที่ใส่ชุดเลยอ่ะ
ไม่ไหว ไหน
เนี่ยเนี่ย หัวแดงเนี่ย
อ่า
เฮ้ยเสียงใครวะ
อุ้ย
มันหัวแดงหน้าตาใส่แว่นหรือเปล่า
เออใช่ใส่แว่นแล้วก็มีดาบ ใส่เสื้อเกราะ
เออ เฮ้ยนั่นแหละผม
โอ้ใช่เลยนะอย่างงี้นะใช่เลย
เดี๋ยว รอ
เฮ้ยนั่นไงใช่เลยโอ้คนงานใหม่ตรงข้ามไม่ให้
ใช่เลย
จัดไปมาแล้วครบเซตแล้วพวกเองอ่ะมาเป็นลูกจ้างพี่หมดแล้วพวกเอง <laughs> เอามาเข้าบริษัทพี่แม็ก love you
กันไกลไม่ต้องเรียกผมฟิวหรอกกันไกลผมผม
Construction
เฮ้ยมีผมปะเนี่ย
มีต้องมี
เดี๋ยวก็มี
โลนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวมัน
ยังไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีเองแหละเดี๋ยวก็มีเองแหละ
อ่าไม่ใช่ว่ามันมีหรอมันต้องมีดิ
โลนี้ยังไม่ได้แอดเป็นเอ็นแบ็ก
ใช่ครับใช่อุ้ย ถือว่าโชคดีแล้วนะถ้างั้นอ่ะ
ไม่งั้นผมเป็น
พี่
โอ้
ไม่งั้นผม
พี่แม็ก
ใครโทรมาวะเดี๋ยวไม่นึง
รู้ว่าเด็กเด็กฝึกงานนั่นคือรหัสรหัสเราผมนั่นน่ะ
อ๋อใช่เหรอโอ้เจ้าเลย
เออ
รหัสรองน้องปิ้ง
อะไรนี่
กูกันได้นะขึ้น
กูเกิลเลย
ทำไมมันมีแต่หลักพันวะพี่แม็กพี่แม็กทำไมมันมีแต่หลักพันวะ
ได้นะเกิน
เนี่ยฟิวเสร็จหรือยัง
มีแต่หลักพันวะอะไรวะเนี่ย
ดีนี้บินดีดีเอฟ
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
อีกทีพันสองเดี๋ยวขยายเพิ่ม
ไม่ใช่
ผมพูดความจริงไม่มีด่าใครเลยดีดีนี้
เอ้ยพี่โก้เปิดกล้องแล้วปิดหูคุยกับใครก็ไม่รู้
บริษัทมาโซมิวสิก
เอาแล้วปีโป้เริ่มแล้วนะ อืม
บริษัทมาโซมิวสิก
บริษัทอะไรนะ
มาโซมิวสิก
ครับวันนี้ น้องกาฟิวว่าไงเล่นไหม
มันคืออะไร
มันคืออะไรเหรอ
อืมมันคืออะไรอะ
อย่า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 ไปรู้เลยอย่าไปรู้ มันไม่ดีมันไม่ดี
ออกกำลังกาย
ไม่ดีเหรอ
กระหนุ่มถอยๆคืออะไรครับคุณคาสัน
เอ้ยเอ้าไอ้ปิงพูดอย่างงี้แสดงว่ารู้หัวเราะอย่างงี้รู้เลยหัวเราะอย่างงี้
พูดออก stream ไม่ได้พูดออก stream ไม่ได้โดนแบน
ครับกระหนุ่มถอยๆคืออะไร
โดนแบนโดนแบน
มันมันคือโดนแบนครับมันคือโดนแบน โดนแบนยังไง
ไอ้แม่รู้ไหมว่ามัน
ค่อยค่อยหลัง stream มาค่อยหลัง stream มาเดี๋ยวไปคอมเมนต์ว่ากระหนุ่มช่วยๆเป็นไร
ไม่รู้ไม่สนใจ
ขนม
กระหนุ่มแปลว่า
ยิ่งยิ่งพูดยิ่งยิ่งพูดยิ่งเป็นนะ
ทอยแปลว่าใหญ่
เอ๊ะกันไกลกันไกล อยู่ไหม ฮัลโหลกันไกลอยู่เปล่า
ทอยทอยแปลว่าใหญ่ใช่ไหมคาสัน
กันไกลไปไหนวะเฮ้ย
อย่าไปรู้อย่าไปรู้ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้
กระหนุ่มถอยถอย
ทำไมผมขายที่นั้นไม่ขาวล้วนเลยวะ
โยงเกลือ
กระหนุ่มถอยถอย
โยงแบบไม่เกลือ
คาสันคาสันชอบแบบกระนมถอยๆนะ
เฮ้ยเอาแล้ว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 เอาอีกแล้ว
แล้วเอาอีกแล้ว
ไม่ได้นะ
พูดออก stream อีกเขาเขาเขาไอ้นี่
มันไม่รู้หรอกว่าผมพูดอะไรอยู่
ไม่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 อย่า
มันรู้มันก็ต้องมีคนส่วนหนึ่งไปดูเขาบ้างแหละ
อย่าพาอย่าพาเพื่อนไป รู้อะไรแบบนี้เลย
เออไม่ต้อง
มันไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิตหรอกนะ เออ
ไปหางานทำดีกว่ามาเนี่ยมามาเขียนหนังสือพิมพ์ยังดีกว่านี่
เออเรียนรู้อะไรที่มันดีๆบ้างดิวันวัน ไม่เข้าใจจริงๆเลย
ไอ้แม่ อู้ผมเดี๋ยวว่าผมไม่มีงานทำนะผมไปล้างจานในร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
โอ้จริงเหรอ เอาเรื่องว่ะ พี่ต้องมองเองไหมอ่ะทั้งนั้นนะ
มองไปคนนี้
อู้อย่าดูแค่เปลือกนอกนะไอ้แม่ผม
เออดูแค่เปลือกนอก
เกิดไงอ่ะ
วันวันเห็นแต่หาแต่อะไรมาก็ไม่รู้
วันวันเอาแต่
เออหัด
เฮ้ย
อ่านปรัชญาคำคมบ้างดิอย่างเงี้ย
เออดูวัดยาบ้าง อย่าอย่าไปดูตาแดงช่วงแรกนี่ตาแดงตาแดงช่วงหลังๆนะ
เป็นเอาแต่อะไรมาก็ไม่รู้วันวัน
ตาแดงทุกคลิปนะ
ไม่ว่าเล่นดู
เจอซัมเมอร์ทีนี่อะไรก็ไม่รู้นะเจอซัมเมอร์ทีเนี่ยไปได้อะไรมาไม่รู้
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
ทีมงานรับว่าไง
แล้วเอาแล้วจะเอาอีกคนนึงแล้ว
เอาคนหนึ่งละ
ไอ้นี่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 อยากมีบทนะไอ้แรกดูตรง
ให้น้องพูดหน่อยให้น้องพูดหน่อยโอ้เอ็งก็เอ็งจะสกัดดาวรุ่งอย่างเดียวเลยว่ะโอ้
ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นได้แค่ตัวสำรองนะ
ให้น้องพูดหน่อย
เกมันก็นี่แหละ
ให้น้องพูดบ้างให้น้องขอน้องปีโป้พูดบ้างครับ
เฮ้ยเพื่อนกูเล่นบ้าง
ผมปั่นจักรยานจนขาผมแข็งเลย
เออไกลๆกว่าจะตอบนะ
เฮ้ยโอเยโอเยโอ
เอา
หิว เพลงนี้สดเกิน
โอ้ไอ้หายขนใบนะขนใบนะ
โอเค
โลใบมาแล้วเหรอโลใบ
ขนใบ
พาโลใบไปเล่นลับในนี้มีใครมีเกมลับบ้างเนี่ย
โอ้
ไม่มี
โหราราชสิทธิ์บิดหมดปอกครับ
แล้ว
ไม่มีเลยเหรอ
ตอนแรกอาจจะซื้ออยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้ซื้อ
อืม
อันนี้มันเป็นบริษัทอะแอนแม็กที่แอนแม็กไอเนี่ย
บริษัทหนังสือพิมพ์อันเนี้ย
โอ้
เออ
ลงพิมพ์นะลงพิมพ์นะ
นั่งเล่นเกมอนุบาลสองเล่นอยู่
บริษัทหนังสือพิมพ์
งานการไม่ทำ
<laughs>
งานการมุ่งมั่นมุ่งแต่
คนภาพมัน
พี่แม็ก love you new construction ชื่อบริษัท
นี่แค่พันสามร้อย
โอ้
โคตร
ชื่อ
ยี่สิบอ่ะ
ตึงเลย
บริษัท
เฮ้ย
<laughs> พี่แม็ก love you new construction
ผมบริษัทตั้งหวังเจ๊ง
ต้องหวังเจ๊ง
โอ้บริษัทไม่เร็ว
เฮ้ยเฮ้ย ใครมันเอาโทรศัพท์ไปจ่อท่อเขาขี่รถผ่านหน้าบ้านก็อย่าไปสนใจดิมันทำงั้นน่ะ
ในที่ตกนี้ ผมไม่เราไปจู
ไม่เป็นอย่างวัน
แล้วมันเสียมันมาไงชัดขนาดนี้อ่ะ
ไอ้ไอ้แม็กมีมีมีเด็ก มีมีเด็กแว้นมาบิดบิดรถหน้าบ้านผมโชว์ควยให้มันอะ
เฮ้ยทำไมเองทำงั้นน่ะ
โอ้โห
อย่าไปทำงั้นน้องอย่าไปทำงั้นนะทีหลังนะอย่าไป
อย่างชัดเจน
แล้วแล้วผมก็บอกว่าบิดหามึงเหรอ
ทำงี้นะ นี่อย่าไปทำอย่าไปทำหมู
ดีแล้ว
อย่าอย่าทำอย่าทำอย่าทำ
บ้าเปล่าเองนี่ชอบหาเรื่องใส่ตัวนะ
เอาเรายกพวกมาแล้วแล้วพวกพี่ทำยังไง
เออพี่ช่วยอะไรเองไม่ได้นะบอกไว้ก่อน พี่รอฟังข่าวอย่างเดียวนะ
เอาเอาสมเอาสมบัติพ่อ
ไอ้ไอ้
รอ
เอาเอาสมบัติพ่อ
แม็กเรียนมา
รอดูข่าวรอดูข่าวในทีวีช่องวันเลย เด็ก
เฟกนิวเฟกนิว
เด็กห้าวชูควายใส่แก๊งเด็กแว้น
โอ้โดนยิงตายอ่ะ
โดนลุมกระทืบ
โดนแก๊งเด็กแว้นลุกเรียกตูดนะ
เขาชื่อน้องซัมเมอร์ปห้าอุ้ยโอ้ใช่เลยนะอย่างเงี้ย
ใช่เลย
ผมนั่งดูข่าวแบบชิวๆ
โอ้ข่าวอย่างงี้คือใช่เลยนะซัมเมอร์นะ
ปีโป้ปีโป้อย่าพูดบ้างวะอะไรวะ
เฮ้ยเอาขัดอีกแล้วว่ะ ขัดน้องปีโป้สกัดดาวรุ่งอีกแล้วเนี่ยคนจะเกิดเนี่ย ขอแทรก
คุณจะเกิดแต่โดนแล้วครับเกิดแบบ
<laughs> คนจะเกิดโดนคุมกำเนิดอีกแล้วขอแทรกบ้างได้ไหม
เฮ้ยมีผมด้วย มีผมด้วย
โดนโดนเข้าโรงงานนรกซะแล้ว
บอกเลย
พี่โป้พยายามแทรกนะ
มี ผมด้วย
หาจังหวะเข้าอยู่ตอนนี้
มันต้องมีจังหวะ
มันต้องมีจังหวะบ้างนะพี่โป้นะ
มีผมด้วยคนผมด้วย
จังหวะจากโคนนะ
โอกาสของเองต้องมาถึงในสักวัน
สักวันหนึ่งผมจะมีความเรืองแสง
ความเรืองแสงเหรอแบบ อาร์ จี บี หรือเปล่า
สักวันหนึ่งผมต้องสอบผ่าน
คือมันทำให้ความแรงขึ้นใช่ไหม อาร์ จี บี เนี่ยฮะน้องปิง
ไม่เกี่ยวเลยดิ
ไม่เกี่ยวเหรอโอ้
อาดีเอ็กครับ
ทำไมเองว่างั้นวะ เขาบอกว่า อาร์ จี บี ความแรงขึ้นนะเห็นน้องๆบอกผมอยากได้ อาร์ จี บี มันความมันแรงครับพี่
อาร์ จี บี มันมันแค่ประดับไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ
มันแค่ประดับ
มันอยู่ที่ศรัทธาความเชื่อนี่มันเป็นอะไรขนาด
ที่ อาร์ จี บี
บูชาพระเครื่องมันก็อัพ
มาสองตรงนี้
feel คล้ายๆกันอะ
อะไร อาร์ จี บี เป็นบูชาเครื่องเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงศรัทธาความแรงของ
ไม่คิดว่าคิดว่าคิด
เออ
ความไง
ว่าคิดว่าเอาอาร์
มันมันบูชาพระเครื่องอ่ะ
จีบีแล้วก็ขึ้นโต๊ะหิ้งบูชาว่างั้นเอ็นแม็ก
เออ
เรือบูชาด้วยน้ำน้ำหวานอะไรพวกขนมขนมตู้ว่างั้นเปลี่ยน
บูชาด้วยบูชาด้วยทรัพย์สินของน้องซัมเมอร์ทั้งหมด
โอ้โหผมจะเอาผมจะผมจะเอาวิญญาณความชั่วของพี่ออกไป
ที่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 เองไปขโมยจากวัดมานะ
เอ้ยใครทัก stream มาเนี่ยฮะ
โอ้ ผมเป็นเด็กดีครับผมปล่อยปลาที่วัด
โอ้อะไรโอ้ โลไบทัก stream มาเนี่ยมันคืออะไรวะ
เอ้ยผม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 ได้ปลาฟรีจากวัดด้วยผมเอาไอเนี่ยเรียกว่าไงเอาอาหารปลาไปพอปลาถึงผมก็จับเลย
อุ้ย สีน้ำเงินว่ะโอ้คูณสองว่ะเงินคูณสองครับน้องๆ
อู้บอกแอนแม็กแอนแม็กบอกเป็นโจรแบบแอนแม็กแอนแม็กน้ำลายไหลย้อย
น้ำลายไหลแบบเบาๆหนึ่งที หยดติ๋ง
เรียน
พี่จะอัปเกรดไอ้นี่ยังไงวะเนี่ยขยายเอ้ยมันให้พี่ขยายชั้นสองว่ะ
ไม่รู้
อู้แอนแม็กจะหาเลยนะมันแมง
แพงล็อกเอ็นแม็กก็รวย
ขยะชั้นสอง
รวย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 จริงตอนนี้รวยจริง
แอนแม็กถ้าผมเข้ามาแล้วผมเติมเงินเลยแอนแม็กจะเลิกเล่นเลยไหม
เลิกดิรออะไรอ่ะอยู่ทำไมอ่ะ พี่จะทำเพื่อเองได้เสมอถ้าเองทำเพื่อพี่อ่ะ
อู้ทำไมอ่ะ
กูขายดีไม่ได้สามพันเลยเหรอเอ้ยไม่ใช่
วินวินนะ
บอกผมผมเติมผมเติมผมเติมแค่
โอ้สองพัน
ผมเติมผมแอนแม็กผมเติมผมเติมแค่ห้าพันแอนแม็กออกเลยไหม
มันวินวิน ไม่ออกอ่ะมันโอ้มันเยอะไปห้าพันนะโอ้ห้าบาทพี่ก็ไปแล้วเองมาห้าพันอะไร เกินนะเองนี่เกินนะซัมเมอร์นะห้าพันเลย
ห้าพันเองเอามาให้พี่ดีกว่านะ
พูดเหมือนมีเงินโอ้ไอ้ซัมเมอร์วันๆได้โรงเรียนไปโรงเรียนยี่สิบบาทอยู่เลยตายแล้ว
ไอ้ซัมเมอร์ห้าพันเองเอาห้าพันของเองเอามาให้พี่ดีกว่า
ไม่ครับผมผมผมไม่ให้ผมไม่ให้คุณคนอย่างคุณหรอกครับ
โอ
ไม่มีใคร้ขายปั๊มวะเนี่ย
เดี๋ยวผมเอาไปเล่นหุ้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะได้ประมาณหมื่นหนึ่งนะ
ร้อย
ไอ้ซัมเมอร์มันรวยนะไอ้ซัมเมอร์
เรียน
แอบผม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 เอาไปปั่นผมเอาไปปั่นสล็อต
นะมันซื้อของกินกลับบ้านทุกวันนะ
เอ๊ะไม่ใช่ผมผมเอาผมผมเอาไปขุดบิตคอยน์ยังดีกว่าอีกนะ
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ย
แอดแม่เล่าให้ฟัง
โอ้
ผมเอาไปลงหุ้นดีกว่าคุณอีกนะ
นะบิตคอยมันตกอะ
เอาไปลงหุ้น
กับผมก็เอาไปลงทุนเหมือนกันนะแล้วคุณจะเอาไปทำเหี้ยอะไร
แอด
ฮะอะไร
มีวันจะเล่าวันนี้ให้ฟังวันมีวันนี้ที่ผมไปเจอมึง
ไม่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 
แม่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 
เฮ้ย โอ้สกัดดาวรุ่งอีกแล้วว่ะโอ้น้องปีโป้จะ
เอ็ดเอ็ด
โอ้
เกิดนะ คุมกำเนิดอีกแล้วว่ะโอ้
จะเกิดมึงยังจะมาสกัดนะ
โอ้ยคนจะเกิดมาคุมกำเนิดกันได้ไง
เอ็ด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 
ทำไมพวกเองทำอย่างนี้อ่ะฮะน้องปีโป้จะเกิดเนี่ย
ผมผมผมลอง donate ยี่สิบบาทแล้วก็พิมพ์แอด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 ดิ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปทำงั้นอย่าไปทำงั้น
โอ้เลื่อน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 
มันมันจะพูดยังไงเองเองว่ามันจะพูดยังไงแอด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 นะสิ
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท ไม่ได้พูดไม่มันจะพูดแอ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 ดถ้ามันมีคำถ้ามันมีคำเยอะ
อืม
ยิ่งเยอะยิ่งไว
แมทแมนแมทแมนแมทแมน
เอาว้าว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 
นั่นแหละ ผมก็บอกว่า
ทำไมนะมันเดินท่านั้นวะปิงทำไมไอไอหัวที่น้ำเงินมันเดินท่านั้นนะ นะ
มันทันมันคือท่าเดิน
ถ้าเดินดีๆมีให้ซื้อไม่ซื้อไปเดินท่าอะไรอู้ หนักแล้ววะ
เดินท่าสะทุนหมานะ
มาถ้าตีลังกา
เออ
ผมเดินไปหาเนรเลยแล้วผมก็บอกว่าส่งเงินมา
เพื่อ
ไอ้แม็กไอ้แม็กที่ไอ้แม็กเล่นอยู่ด้วยมีเด็กช่างนะ
หืม
แล้วประเด็น
ไม่รู้เพื่อนเพื่อนในเกมพี่มันแต่งตัวเด็กช่างนะเฮ้ยเด็กช่างหรือเด็กเด็กนักเรียนวะเด็กนักเรียนนี่
ราชสิทธิ์อะตัวใส่เสื้อสีขาวๆไอเกมอะ
ผมผมจะไม่ขำกับเพื่อนเลยนะถ้าเนียนไม่ส่งเงิน
อุ้ยอุ้ย
อะไรของเองเนี่ย
สีน้ำเงิน
เอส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 
อุ้ย
เอ้ย
เอาอีกแล้ว
ให้ผม
รถเกิน
เอ้ย
อุ้ยอะไรไอ้ปิงไม่ได้เลยทำงี้นะเดี๋ยวโดนไม้แดงนะงี้นะ
โอ้ ไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่เก่งนะไอ้นี่บ่อยนะเนี่ย
<laughs>
โอ้ไอ้นี่บ่อยนะเนี่ย
เฮ้ยที่ใกล้
บ่อยนะเนี่ยเราอ่ะอู้
เฮ้ยรู้ยี่แต่เสื้อที่กระแรกแก๊กมาดีกว่าวะ
เฮ้ยชื่ออะไรแก๊กโอ้
บายราชสิทธิ์
เฮ้ยเสื้อเสื้อน้ำลายสิ่งในตำนานเหรอ ไอ้กับนี้เสื้อน้ำลายสิ่งในตำนาน
ราชสิทธิ์บินหมดปอก
สองเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
ทำไมว่างั้น
โอเคสามสิบเปอร์เซ็นต์
พิมพ์กันมันๆเลยนะตอนนี้
โอ้
สองเปอร์เซ็นต์
ลงนรก
คีคีย์บอร์ด
สามสิบ
หมึกหมดนะพิมพ์จนหมึกหมดอ่ะต้องซื้อหมึกอ่ะ
คีย์บอร์ดคือ เนี่ย
คีย์บอร์ดจะพังหรือลำโพงจะพังก่อนวะเนี่ย
พิมพ์อะไรครับพิมพ์จนหมึกหมด
พี่ต้องงงกันนะ
เบาๆ
เอามึงหมดทำไงนะ
คีย์คีย์บอร์ดมันคีย์บอร์ดมันจะพังหรือ
เล่นเกม
รถบรรทุกส่งของสดๆนะ
ว่าหูฟังมันจะพังก่อนวะ
ไม่ครับ คอมึงอาจจะพังก่อน
ตึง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 ไม่อย่างนั้นแหละ
เครื่องกดนี่มันช่วยอะไร
คนงานโคตรเยอะเลย
เก็บเงินซื้อเครื่องกดดีกว่าไม่ซื้อรถละพอกันที
เครื่องกดและแม็กกดอะไร
ไม่รู้พี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันอาจจะเป็นเครื่องพิมพ์ใหญ่อะแบบว่า
โพสกดโพส
พิมพ์แบบปั๊มปั๊มปั๊มอะเออพิมพ์อัตโนมัติไม่ต้องใช้คนอะพิมพ์แบบปั๊มปั๊มปั๊มอะ
แบบพิมพ์เองพิมพ์เองโดยไม่ต้องใช้แรงงานเหรอ
แต่ราคามันแพงจริงไงราคามันเท่ากับคนงานสิบคนอะ
ปั๊มปั๊มปั๊ม สิบคนและไอ้แม็กไม่เก็บไปซื้อผมไม่เข้าใจ
สองหมื่นแปดนะ
อืม
ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
อย่าร้องเพลงอย่าได้ยิน
เออเจอน้องปีโป้ขัดไปไงล่ะอย่าร้องเพลงโอ้
แอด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 
เอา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 ลามาตั้งนานแล้วมึงนี่ซัมเมอร์
ปีโป้ครับเอสแอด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 
เขาจ้องจะเล่น
แอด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 
มันคือเสียงอะไรครับซัมเมอร์
จังหวะจริงว่ะจังหวะ
เอานี่ใครเริ่มจากไหน
อืมเอามาจากไหนซัมเมอร์ฮะใครพาเองทำแบบนี้ บอกพี่มา
ดู stream เดอะซีสิจนหลอนครับ
ดู stream
สแปมแอดแอดเข้าสิง
อุ้ยโอ้หนักแล้วว่ะหนักแล้วหนักแล้ว
แล้วหนักแล้ว
จริงๆ
แอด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 
เดี๋ยวแอดแอดจะโดนผม
แอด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 
ลิงเซิร์ฟได้บอกอ้ายเพิ่งกลับจากเข้าค่ายสองวันหนึ่งคืนอุ้ยพลพล
อุ้ยโดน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 
อันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟวีครับอันนี้เข้าแบบ Public
เริ่มเริ่ม
อู้เด็กราชสิทธิ์นะเด็กราชสิทธิ์มาทำหนังสือพิมพ์นะจบจบจากไอ้นี่แล้วนะ
อ่า
อย่างน้อยก็ดีนะไม่โดนเขาจะโดน
แอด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 
เฮ้ยซื้อรถดีไหมวะ มันช่วยอะไรวะ
ซื้อจ้าอย่าซื้อเลยมันอยู่แค่ใกล้ๆเองแม็ก
อย่าซื้อเลย เอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คือรถมันจะมีที่ที่ที่วางของให้รถอยู่อยู่ข้างหลังไอ้ที่วางของไอ้คนอ่ะ
ทำก่อน
กี่คนนะ
ไหน
จักรวาลจักรยานธรรมดา
โอ้พี่พี่แม็กขี่สิบล้อ
ที่ที่
โอ้โหหนึ่งพัน
ทำไมเนี่ย
ขนของได้ดีพันหนึ่ง
ใช้
โหจัดไปดิ
โอ้จัดดิ
รถใหญ่ดิเงี้ยรถใหญ่ดิ
รถใหญ่เลย
ไม่เหลืออะไรที่จะเอาคืออะไรวะ
ทรงทรงทรงยารถใหญ่
เฮ้ยเด็กส่งยาไม่ได้ส่งขายพันเม็ดเลย
ชอชิงเอ้าชอชิงคืออะไรวะชอชิงนี่คือตัวอะไร
โอเค
อ๋อตัวเอฟ
จริง
อ๋อตัว F อ๋อโอเคตัว F
โอ้ เนี่ยได้เหตุผลที่ผมปรับปรับให้เป็นภาษาอังกฤษนะเกมนี้ Roblox นี่ ไม่
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไป
งั้นมันจะงงกลุ่มไปหมดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ได้รถบรรทุกสักทีว่ะ ผลแบบจัดเต็มไปดีจัดมาดี
คือว่ามันขายทีละพันเลยเหรอ
แอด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 
เออขายเทียพันน่ะรวยดีเงี้ย
ไอ้แม็กเองเอาใครมาเล่นกับเราเนี่ย
ใครเล่นกับเองตอนนี้บอกพี่
สามนาทีตายสี่ตัวแล้วเนี่ย
สามนาทีตายสี่ตัวน้องโก้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตายสองตายสอง
มันจะมีใครอีก
เอาเอาไปโอ้โห
โอ้
<laughs>
เราก็โดนมาแล้วเองก็
สุดยอดเล่นเนี่ย
เราโดนมาแล้วเองก็โดนบ้างเถอะว่ามันจะเป็นอะไรไป
โอ้
เออไม่เป็นไรหรอก
ไม่พี่ฟิวมันไม่ฆ่าเว้ยมันเดินผ่านพี่เจ็บใจอยู่เลย
มันไม่เป็นไรหรอก คนกันเองคนกันเอง
มันเล่นเกมสองจอนะ
พี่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 เป็นคนเลือกเอง
จริงครับ ไม่เล่น
จอจอหนึ่งจอหนึ่งมันมันทำธุรกิจไอ้นี่อยู่นะธุรกิจด้านมืดอยู่นะ
ใคร
อุ้ย
อุ้ยอีกจอหนึ่งเกมเมอร์อีกจอหนึ่งทำงานอยู่
เฮ้ยมาว่าไง
ตาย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 ไหมเนี่ยไม่ตายด้วยฟิวเอ้ย
โอ้โหเสียงสู้ชีวิตมากเลยนะ
ได้เวลาล้าง
ไปกันฟิวฟิวไปลงไปข้างล่างโอ้ลงไปลงไป
แพ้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 
ดีทายเอ็ก
เล่นดิ
อีกห้าพัน
นี่แพ้หรอกเนาะเอ็มแม็กเราชนะเราชนะเนาะ
ได้กี่ทอง โคตรดี
อะไรชนะอะไรเล่นกับเองเคยชนะด้วยเหรอวะ
เคย
จริงเหรอ พี่จำไม่ได้แล้ว
ชนะบอทอะ
มันแพ้เยอะเกิน
นี่ ปิโป้ก็ได้พูด
เรียบร้อยครับ
โอ้ พี่โกบอกว่าชนะบอท
รถบรรทุกครับรถบรรทุกยกเลิกการโหลดรถบรรทุกครับจัดไป
แอปนี้ผมก็ได้พูด
พี่ขายรถบรรทุกเหรอพี่
มา เด็กใหม่มาแล้วเด็กใหม่มาแล้ว
เออพี่ซื้อรถบรรทุกมาแล้วเนี่ย
อู้เกิดแบบเป่า
โอ้โหได้หมื่นหนึ่งอ่ะเบาๆ
ผมมีเด็กสองคนแล้วในตอนนี้เด็กเด็กเด็กส่งยาสองคน
สวัสดีคร
พัวกเองยังขับจักรยานส่งอยู่เลย
บ
โก้โก้ทำไรโก้ลงมาดิโก้
ลงไปจะตายฮานี่
ไม่ใช่ลงมาโอเซเลคชั่นมาคุยกันข้างล่างนี่ไปกวนเขา
อ้าว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออห้องวอซิชั่นก่อนโก้
ดึงไปหน่อยดิดึงไปหน่อย
อ้าว
เรา
<laughs> ลำบากที่ผายเลย
คลังสินค้า
สัญญา ขอเวลาอีก
พอเริ่มมีเด็กสองคนแม่งเลิกแม่งเลิกแม่งเลิกทำงานง่ายขึ้นว่ะ
เออใช่ใช่
เด็กเก็บสองคน
ในที่สุด ผมก็พูดได้
ไม่ไม่ยังยังยังน้อง
ไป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 
ผมก็พูดได้คำนี้สั้นๆนะ
โอ้
ไปแล้วอย่าเพิ่งพูดแล้ว เฮ้ยใครอ่ะ
โปรโมทนักศึกษาฝึกงานของคุณ
ไอเกมมึงรู้ไหมเนี่ยกูเอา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 ไอ้โทรมาทำงานเนี่ย
รู้
เฮ้ยเอาไอ้โทรมาทำงาน แบบสดนะ
คำคำเดียวในโลกสดใส
ปั๊บ ร้องเพลง เอาแล้ว
หนักแล้ว
ไม่หนักหรอก
อ่า
จัดไป
ใจ
ส่งหนังสือพิมพ์เอ้ยชิคาแก๊กเอาว่ามาแล้วชิคาแก๊กรถส่งหนังสือพิมพ์เล็กๆก็มาแล้ว
อยากไปดู
โอ้
พากันเป็นบริษัทใหญ่กันหมดแล้วตอนนี้
ไปดูไอ้นี่ว่ะ
จักรยานโซ่หลุดอ่ะ
ไปหาพี่แบงค์ดีกว่าไปเยี่ยมไปเยี่ยมญาติ
เฮ้ย
แล้วพี่ให้คนอยู่ไหมอ่ะ
โอ้ รถติดทำไงดีวะเนี่ยรถติด
respawn รถ
เฮ้ยไม่นะทำไมทำงี้
ฆ่าตัวตายแล้วก็ไปเบิกใหม่ดิ
โอ้โหขับมาจนถึงที่ส่งแล้วรถติดตายแล้ว
จังหวะนี้ต้องผมต้องไงเนี่ย
ผู้บอกให้ฆ่าตัวตายไม่ฆ่านะอะไรกันบอกให้ฆ่าตัวตาย
ปั่นเอาเอารถให้ได้
โอ้ไม่ฆ่านะไม่อยากตาย
ชิปนี่พี่กด E X E ชิปนี่แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ดิกด E X E แล้วก็ L อ่ะแล้วก็ Enter
กดนี้ง่ายกว่านะ Control Alternate Delete นะ
เอ้ยเอาเยอะเอาเยอะคำนี้
เออวะ
ไปด้วย
พี Mac Love You Construction
แม็กเลิฟอยู่ทำไม
ขโมยได้ปะวะขโมยรถไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ รถพี่ครับน้อง
มาเยอะแล้วราชากูจ่อยางแม่งเลย
หมื่นสองครับถูกถูกครับหมื่นสองอุ้ย
รถรถรถมันเก็บได้เท่าไหร่
พันหนึ่งอ่ะ
พันหนึ่งอ่ะ
รวยๆอ่ะทีเดียวรวยๆเบาๆ
กูไปจ่อยางให้แม็กได้ปะวะ
ไม่อยากรวยแต่มันรวยไปแล้วโทษทีนะน้องปิง อุ้ยโอ้โห
เขาเรียกว่า
ตัวกระจุย
รู้จ่อยางให้แม็กได้ปะวะน่ะ
ไม่ได้จอไม่ได้เขาไม่ให้ทำกันอย่างนั้น
เก้าร้อยทำอะไรอยู่อะเก้าร้อย
เอ่อ
กูได้อยากได้สีทองว่ะอยากเป็นบัลลังก์ว่ะ
ไหนดูซิเครื่องพิมพ์มันเป็นยังไง เอ้ยเครื่องพิมพ์อัตโนมัติจริง
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โห หมื่นห้าคุ้มค่าจริงว่ะ
จริงเหรอ
เออนี่ไงดูเครื่องพิมพ์ดิ
เชื่อ
เครื่องพิมพ์ออโต้
ดูเลยบ้านใช่ไหมอะเกมบริษัทบริษัทตอนนี้เริ่มเป็นบริษัทใหญ่กันหมดแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ผมเหลือบริษัทน้อยๆ
โอ้ สุดยอดไปเลย
แค่แค่ขยายบริษัทนะ
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
ถ้ามันเกิดหรือไม่หน้าบ้าน
เองต้องเองต้องเองต้องฟาร์มยาวนะแต่ก็บางทีเองก็ได้ตังค์เพิ่มขึ้น
อะไรนะครับบริจาคผมเลยครับ
มันบริจาคไม่ได้ดี
ทำไมคุณแจ็คบริจาคได้วะ
ไหนวะไหนเครื่องพิมพ์อัตโนมัติไหนนี่เหรอ
มีรถแล้วแต่ก็
อุ้ยหมื่นห้าคุ้มอยู่นี่
หมื่นห้า
รถหมื่นสองเก็บเก็บหมื่น
คุ้ม
กูเก็บตังค์ซื้อรถดีกว่าวะ
สองแล้วเอารถมาดีกว่า
จัดไปครับน้องปิง
อิจฉาเว้ยอิจฉา
ต้องซื้อครับอย่างนี้ต้องซื้อ
ครับ
มันต้องมีครับ
เฮ้ยทำไมออก
เอา ค่าไฟมา
ค่าไฟมาอีกแล้วปั๊บมาเขาให้
เอาเร็ว
โอ้
เกือบหกร้อย
หกร้อย
เรียบร้อยสามร้อย
ร้อยห้าสาม
ซื้อเครื่องพิมพ์นะเกือบหกร้อยนะ
ผมหกร้อยนะหกร้อยห้าสามเลย
ห้าร้อยหกเก้าของพี่ถูกกว่าเองอีก
ของผมมันพนักงานเยอะนะ
เอาเหรอ
เมื่อไหร่จะได้สีทองวะอยากซื้อ
พนักงานกับเครื่องเครื่องพิมพ์มันเยอะนะ
อ้าวพี่โก้ทำอะไรอ่ะ โอ้เขาอยู่ห้อง
พี่ไม่อัพเครื่องพิมพ์มาเลยพี่ปล่อยเครื่องพิมพ์เป็นสีขาว
ตอนนี้
เพราะพนักงานมันเก็บมันเก็บไม่ทันนะเนี่ย
ผมอัพไปไหม แล้วผมก็มีเด็กเด็กสองคนเนี่ยเด็กเก็บสองคนเนี่ย
เมียม มัมมี่อ่ะ
อะไรเนี่ยมามาแนวไหนเนี่ย มามีมามีบ้ายาอะไร
อิตาเลียน มามาแนวอิตาเลียน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะต่อไป
อู้ ต่างดาวทรงนี้
เป็นสกัดดาวรุ่งปีโป้หรอ
เฮ้ยโอ้ยเสียงรถมอเตอร์ไซค์มาจากไมค์ใครวะ
จากพี่โป้
ไม่ผม
สดเกินไปทำงั้น
แต่เปล่าผมเปล่า
ผมนั่งอยู่ในบ้านเนี่ย
มอไซค์มันบิ๊กไบค์เปล่า ดังยันบ้าน
อันนี้บิ๊กมอเตอร์ไซค์
บ้านไทยบอกว่าเสียง เอ เอฟ อาร์ ของรถพอแล้วมาอยู่บ้านผมสิ
บ้านเองอาการหนักกว่าแถวบ้านเอง
โอ้
บ้านผม
ตรง ตรงนี้รถรถบ้านนี้น่าจะเป็นกระบะแต่งกันเนี่ย
กระบะซิ่ง
ผมอยาก
ฟอร์เรนเจอร์แรปเตอร์เปล่า
ผมอยากอยู่ ผมอยากอยู่กรุงเทพเพราะว่าที่นี่เพราะว่าที่บ้านผมหนาว
แล้วฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดอยู่ข้างเสาไฟฟ้า
โอ้ตอนนี้กำลังสร้าง
ตอนนี้กำลังเรามองข้ามไปก่อน
ฝนเดือนหกคืออะไรวะไฮ ฮะอะไรของเองฝนเดือนหกมันคืออะไรบอกพี่หน่อยอธิบายที่
เอ๊ะ
มันคืออะไร
ไอ้ไอ้มึงเริ่มเหมือนมึงเริ่มสกายเหมือนไอ้แจ็คกี้มึงเข้าไปเรื่อยๆนะเว้ยมึงรู้ป่ะ
มันคือ
มึงเริ่มพิมพ์ที่อะไรกันมาก็ไม่รู้เนี่ย
ผมไม่ชอบเก็บดอก
มาครับเดี๋ยวลาซื้อรถ
รอรอประตูเปิดในสิบ
เฮ้ยจะพูดลิงก็บอกพี่ก่อนนะปีโป้
อุ้ยโอ้
ต้องขออนุญาตพี่ก่อนนะเพราะพี่เป็น
ไม่ต้องบอกครับไม่ต้องบอก
นะครับ
มันคืออะไร
ตอนนี้ชีวิตผมกำลังสร้างอย่ามองข้าม
โอ้ยรถไปตาม
ชีวิต
สักพักตกข่าวแน่นอน
เฮ้ยรถไหลรถไหลเฮ้ยรถไหลเฮ้ยรถไหลรถไหลเฮ้ย
แล้วแล้วไหลตกอ่ะ
รถจักรยาน
ไม่ประเด็นประเด็นคือมัน
น้ำมันหมด
มันต้องกดกด R เพื่อเกียร์เข้าเกียร์ถอยด้วยนะประเด็น
รถจักรยานโอ้
มันมีเกียร์ด้วยวะรถดิ
เกียร์กระปุก
โอ้โห
ไม่มีสปอนรถว่ะแม่งไหลรถแม่งไหล
มันมีซื้อกระเป๋าไหมวะเนี่ยกระเป๋าตัวเราเนี่ย
โอ้
อู้เสียงรถมันกระดังชิบหายเลย
ผมชอบนะ
แล้วเมื่อเองไปอยู่กลางถนนเดี๋ยวเขาจะขับผ่านเลยนะขับผ่านเพราะอะไรเพราะจะชนเอง
เฮ้ย
ผมชอบเสียงรถรถนะ ดูเป็นเสียงบีบ
ช่วงช่วงช่วงนี้ดู YouTube อ่ะไอ้พวกบิ๊กไบค์แม่งขับรถกันอ่ะดูมันเสียงแป๊ดแป๊ดอ่ะ ดูตั้งแต่เด็กอ่ะตรงเนี้ย
มีปิดมีร้านค้าเหรอทีนี้
มีเพื่อนคนหนึ่งพี่มีเพื่อนคนหนึ่งมีบิ๊กไบค์นะ ไม่ใช่บิ๊กไบค์มาด้วยบิ๊กไบค์ลุงมัน
บิ๊กไบค์ที่ว่าที่มันเสียงแบบเสียงโคตรดังอ่ะ
บิ๊กไบค์เหรออะไรคือบิ๊กไบค์
อ๋อไม่รู้จักอีก เอาดีไม่รู้จักบิ๊กไบค์
รถสายพันธุ์หนึ่งเหรอ
เรียบร้อย
มันเป็นรถสายพันธุ์หนึ่งเหรอ
มันมันเป็นเรื่องหม้อไฟที่แบบว่า ไปไปเชื่อวะ
มันคือรถสายพันธุ์หนึ่ง
ไม่ต้องรู้จบพิมพ์ไปใน Google บิ๊กไบค์ก็เจอแล้ว
โอ้ไม่ต้องรู้จบคำนี้ ให้ความรู้น้องหน่อยสิน้องไม่รู้
พิมพ์ดิบิ๊กไบค์อ่ะในใน Google อ่ะ
พี่ปิงเปรียบเสมือนครู ของน้องปีโป้
อาจารย์ปิงป่ะอาจารย์ปิงป่ะ
อาจารย์ปิง ไลโค้ด
จอม จอมขมังเวทวะ
โลโซปิง
อุ้ย
แต่มันเงี้ยวะ
พี่จะลองขนแบบว่าขนแบบไปขายทีละพันหนึ่งมันจะเป็นยังไงวะ
กูได้มาหลายล้านเลยเนี่ย
ผมลองอยู่ตอนนี้ผมลองอยู่
อยากรู้ว่าขายพันหนึ่งมันจะเป็นยังไง <laughs> แต่ขนขนยากมากเลย โอ้โห
ขนมันนานขนกีมันนานเนี่ย
มันขนเที่ยวหกสิบอ่ะมันได้เที่ยวหกสิบแล้วถ้าขยายกระเป๋าได้จะดีมากอ่ะ
ใช่
ไม่งั้นไปนานแล้วเนี่ยอันนี้วิ่งมาขนเรื่อยๆเลย
ผมผมก็เลยตอนนี้วิ่งมาขนเรื่อย
บ้าน
มันไม่ใช่ คือแบดบอ
ไปจบไปไปไปเจาะยางเขาดีกว่า
เหนื่อยแล้วเหนื่อย
ไปเจาะยาง
ท่านผู้เจ็บ
ๆรถผมมันรถผมมันกันกระสุนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้การกระสุนเนาะถ้ามันการระเบิดได้ไหม
เก่า
กันได้ครับกันได้ครับกันได้รถรถรถพระเจ้าสิครับ
โอ้โห เลือเหล็กมันอะเลือเหล็กเดี๋ยวพี่พี่ทำไมพี่ไม่เครื่องไม่กดไอ้นี่อ่ะไม่ไม่ไม่ซื้อเครื่องกดอ่ะเครื่องอัตโนมัติอ่ะไม่เอา
เครื่องอัตโนมัติ
ยังไม่มีตังค์รอรอรอส่ง
แพงนะ
รอส่งรอบรอบรอบนี้หนึ่งพันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วค่อยซื้อ
ร้อยนี่หนึ่งพันนะเฮ้ย พี่พี่
ตอนตอนนี้ตอนนี้บรรทุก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 ได้หกร้อย
มันต้องหกร้อยแล้ว
หนึ่งพันแล้วจัดไปโอ้โหเต็มกราฟ
ตอนนี้กำลัง
มาแล้วพี่ ไอพี่แม่งไม่ขี่
ตอนนี้กำลังสร้าง
ไปแล้วนะ
อย่ามองข้ามกันนะ
ไหน
หากมีใครที่ดีกว่า
ดีกว่า
ถ้าถ้าเรา
อุ้ยโอ้
ยา
ทำงานรถใหม่แล้วมันหายหมดเลยอะ
ร้องเหมือนเพลงชาตินะพวกเองเนี่ย พอมีคนร้องก็พากันร้องตามนะ
ตาย
ปั๊บเฮ้ยสองหมื่นสองโอ้โห อะไรได้แค่สองหมื่นสองเองเหรอ มันถือว่าเยอะเลยแหละสองหมื่นสอง
เฮ้ยก็คุ้มอยู่นะคุ้มอยู่นะ
หนึ่งพันได้สองหมื่นสองฮะ
ถือว่าเยอะอยู่นะ
คุ้มอยู่คุ้มอยู่
แอด
ใช่ปะ
แอดยังไงอ่ะแอดแม็กผมของจริงไหมล่ะ
ของจริงเนี่ยเองอ่ะพี่บอกแล้ว
บอกแล้วว่าแพ้
แพ้ว่ะเฮ้ยบายใจว่ะกันนะ
สบายใจเลย
บายใจอย่างนั้นนะ
โอ้ลบลบเกมทิ้งอีกทีนึงอะ
ลบแล้วนี่รออะไร
ลบแล้ว
แม็กไอ้ดูฟิวมันทำไอ้กไอ้โก้มันทำคะแนนสี่จุด
โอ้
สี่จุดศูนย์น่ะมันที่ถึงห้าแล้วซ้ำคนอื่นเขาสี่จุด
สี่จุดศูนย์
ก็บอกแล้วเล่นกากบอสไอ้โก้เนี่ย
สี่มันบางคน โอ้หนักสุดได้ที่โลเลยของทีมอ่ะที่โลเลย
แน่นอนอยู่แล้วเนี่ยตัวตึง
ตึงจัดว่า
บอกแล้ว เชื่อยัง
เชื่อหรือยังอ่ะบอกแล้ว
ตัวตึงพระอะไรวะเนี่ย
เออเรียกว่าจริง
เชื่อหรือยัง
เอาใครไม่เอาเอาคนที่ที่แบบเล่นจบเกมมาได้ที่ห้าคะแนนได้เท่าไหร่สี่จุดศูนย์เนี่ย
สี่จุดศูนย์ตัวแบกประจำทีม
ตัวแม่
บอกบอกบอกแล้วเตือนแล้วอย่าโหลดเกมมาอีกก็ยังจะต้องให้บังคับให้ทำ
โอ้ไงเฮ้ยพี่ผมผม assist ได้สองแล้ว assist ได้สองแล้วเนี่ย assist ได้สอง
<laughs> ตายไปเท่าไหร่ assist สอง
โอ้เกมแหลกเกมโคตรแหลกเลยว่ะอู้ คนนั้นเกินอย่างงี้ต้องรอไปลงกัน
สองหมื่น assist สองแล้วไงสุดท้ายก็แพ้เหมือนเดิมโอ้
โอ้
assist สองตายเท่าไหร่ตายสองห้าศูนย์
ปิงเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวก็
ห้าศูนย์ตายสอง assist สอง
คือถามโคตรอร่อยเลย
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งนะ
เอ้ยโว้ AssMax ผมปิงสองพันแล้ววะ
มีใครเล่นได้ไหมตึงๆที่โหดกว่าโอ้
ผมแย่หมดสุดแล้วนะเนี่ย
เออ
มีใครไหมโหดกว่าโก้มันไม่มีแล้วใครจะโหดกว่าโก้ได้วะ
เออ
สุดยอด
พี่ไปโพสหาในกลุ่มดิกลุ่มอาร์โอวี
ผมจะแก้ปิงไงเนี่ยผมปิงสองผมปิงผมปิงหกพันกว่าเลยแปด
อ่ะ
ถามฝึกงานของคุณเพื่อ
พันแล้วเนี่ย
ปีแล้วครับ
ให้โหลดรถบรรทุกของคุณคืออะไรวะ พีท
เออโห
ทหาร
ว่า
หมุนสิบล้อเหมือนบ้าน
เฮ้ยปิงหายแล้วเย่ ในที่สุด เมื่อกี้เมื่อกี้แม่ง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 เล่นไปปิงแม่งแม่งเล่นไปปิงสามหมื่น
กูมาผมไปจริงนะ
กูไม่อยากคิดจะภาพเลยว่าค่าไฟเท่าไหร่
เฮ้ยรถติดรถมันติด
เอาคำเดียวไอ้โลกตกไฟ
เฮ้ยทำไมกระเป๋าผมเต็มแค่สี่สิบอ่ะทำไงให้มันเต็มเร็วนี้
เฮ้ยลอง ลองทั้งวันยังได้นะครับนี้